มาครับพี่น้องวันนี้ย่างหนูครับย่างหนู ย่างหนูบ้านเฮาครับ หนูบ้านครับหนูบ้าน <laughs> อยู่บ้านเพิ่นเลี้ยงอยู่บ้าน นี่ครับห่อใบตองก่อนนะครับเนาะขั้นแรกก็มักแต่ข้างหน้าข้างหลังเฮาบ่ เฮาบ่ต้องหมักนะครับเนาะเฮาหมักแต่ข้างหน้าหน้าท้องมันนะครับเนาะ เดี๋ยวเอามาย่างก่อนนะครับนี่พี่น้องเอ้ย ในไม้ครับ มา นี่ มันคือกันครับมันคือกัน เฮาก็สิย่างก่อนครับย่างใส่ใบตองก่อนพี่น้อง ย่างใส่ใบตองแล้วเฮาจั่งเอาใบตองออกมาย่างอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อความกรอบความหอมนะครับเนาะโอเคครับ นี่ครับผม ห่อใบตองย่างก่อนนะครับเนาะแล้วก็เฮานี่ครับ เฮาก็จั่งหน่อยเฮาเอาใบตองออกนะครับใบตองออก ใบตองออกแล้วเราก็สิย่างแต่โตเลยนะครับทีนี้เนาะ เราล้างคาวออกก่อนครับย่างคาวย่างกลิ่นเมือกออกก่อนนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว เอาใบตองออกทีนี้เอาใบตองออกแล้วย่าง เป็นโตเลยครับทีนี้ นี่ครับผม กำลังน่าทานเลยนะครับเนาะ นี่เป็นแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับใส่กับน้ำจิ้ม เอามื้อนี้เนาะ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวแล้ว สิกินให้เบิ่งบัดทีนี้มากินนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับสภาพก็จะ เกรียมๆนิดหน่อยนะครับเนาะ แต่ก็น่ากินอยู่นะครับเนาะ ด้านหน้าด้านหลังก็สิเกรียมๆแน่นะครับเนาะแต่ว่ากรอบนะครับเนาะแต่ว่ากรอบเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับทานนะครับพร้อมแซ่บพี่น้อง อืมไหม้แน่จักหน่อยครับบ่เป็นหยังกินเองนะครับเนาะ <laughs> แต่ข้างหน้าทางนี้เนาะน่ากินมากเลยครับ ยุบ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 เลยครับกำลังใหม่ๆพี่น้องย่างกินใหม่ๆมามากินนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ประสงค์ ริมโขง กินไปคุยไปครับพี่น้องมื้อนี้กินอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะมา ในย่างหนูครับ ย่างหนู นี่ครับ ย่างหนูพี่น้องเอ้ย ข้างหลังบ่อยากให้เบิ่งปานใดนะครับมัน ออกดำๆจักหน่อย <laughs> แต่ว่าก็น่ากินอยู่ดอก ก็มีผักแกล้มนะครับเนาะ นี่ ถั่วพู บักแตง บักเขือ บักแข้ง ผักกาดขาวนะครับ กับแจ่ว ง่ายๆครับนี่ง่ายๆก็มียำนำแต่ว่ามันขึ้นเวทีบ่ได้นะครับเนาะ มียำนำ ยำไอ้ ลูกชิ้นปลาครับ อืม ใส่กุ้งครับ อืม มีไหนไม่รู้แนวครับ มาจะมีพี่น้องมา ร้อนๆเลยนะครับ ขาถ้วย น้ำจิ้มเนี่ย นัวมาก นัวอร่อยนะฮะ เอาไหมเนี่ย
แม่ใส่อันนั้นเลย ใส่บักนาวอยู่ดิ บ่เปรี้ยวดิคนคน
คนทำไมไม่ได้
น้ำจิ้ม คนแล้วก็
นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะพี่น้อง อืม ไปขายของมื้อเช้านะครับเนาะ ได้หนูมานำ ตับหวาน หยุดไปช่วงหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เปิดติดภารกิจ ลูกเต้ายากสอบนำนะครับ ก็เลยต้อง ดูแล เด็กๆก่อน อร่อยครับเนาะ วิธีย่างนะครับวิธีย่างนะครับ เฮ็ดบ่ให้เฮาคาวนะครับมีนะ เดี๋ยวผมสิลง ช่องเดียวกันนี่แหละ พร้อมวิธีกินนะครับ กรอบ อร่อย จะทำมันแบบ เกือบกรอบ เห็นไหม ยำลูกชิ้นปลานะครับเนาะ แต่ว่ากินหนูก่อนนะเขากินหนูมั้ย ยำกินหลายมื้อแล้ว มือใหม่เนี่ยนะครับ คอยเฮ็ดคอยทำไปพี่น้อง ก็ฝากเข้ามากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อ หาง จิ้มเนี่ยอื้อหือ อืม เอาจิ้มมาแล้วค่ายครับ ครับขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินหนูนะครับ อืม กรอบ ผู้ใดแขวดีมันสิแซ่บเนาะ ท่านแขวบ่ดีก็กินนิดๆหน่อยๆเอาครับ ขาขาหนูขาหมูนะครับนี่ ยั่วจ้า อืม
นัวบ่
อืมอย่าจิ้มเยอะนะครับ แซ่บ ยำเนาะ กุ้ง ลูกชิ้นปลาครับ แซ่บ ยำใส่ปลาแข็ง ผักกับบัวหลายครับผักกับบัวหลาย อร่อย อ่ะ อืม ไม่ผู้หญิงกินผู้เดียวครับ อ่ะ โอ้โห แซ่บครับ นั่งกินไส้กันเลยเนาะพี่น้องฮะ ว่าจะกินแล้วมันแซ่บ กินหน่อย ยำ กำไหนหน่อย อืมแบบชอบหวาน เนื้อให้สวยครับ ก็ช่วงเช้าผมก็จะไปขายของนะครับเนาะ ตื่นแต่เช้านะครับ ออกขายของ มื้ออื่นไปห้างพับพระชัยครับต่างอำเภอนิดนึงมื้ออื่น ของบุรีรัมย์ แหล่งท่องเที่ยวก็หลายนะครับเนาะ คนยังมาเที่ยวกับมาเที่ยว เที่ยวบัวไก่บุรีรัมย์ มามือเดียวก็เที่ยวทั่วบุรีรัมย์เลย หรือผู้ใดยังมานอนยังคืนก็ได้ครับ อืมดูดเลย ตั้งกล่องเนี่ยผมว่ามันก็กินยากเลยมันสูง บ่ฮู้ว่าผู้อื่นเขาเฮ็ดกินเขา ตั้งแนวนี้บ่นะครับ ผู้ใดจักวิธีก็แนะมาเลยครับเด้อ แนะมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะ แข็งอ่อนมาก วันมะขามนะครับให้มา เยอะมาก เต็มต้น ผัก อย่าเปิดเพลงให้ฟังอยู่นะพี่น้องฟังมาลิขสิทธิ์หลายหลาย อร่อยครับ ไร้กลิ่นเลยนะครับทาง ย่างได้ดีมากเลย กินหนูกลางคืนมันยังมานอนนะครับ มันออกหากิน ผู้ใดบ่อยากนอนกลางคืนกินหนูครับ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ผมกินแล้วมันสิ ได้นอนบ่ ย่านแต่บ่เหลือเมียวะ
แล้วกินอีหนู
นี่ครับ แล้วกินอีหนูอะไรเป็นเนี่ยอะไร ก็อีหนูนี่ผมไม่ค่อยอันนี้นะครับเนาะไม่ค่อยนิยม กินแต่หนูหนูหน้าครับ แซ่บ สิเป็น หนู น้ำเต้าปูปลานี่กินเบิดนะครับ เราไปกินแต่เสือ แต่ว่าโตดอยู่ หมดแม่แล้วครับ เนาะ อร่อย
ทำไมไม่กินหัวมัน หัวทำไมไม่ดูด
กินหัวมาเลยครับกินสมองเลย เดี๋ยวกินสมองมันเมื่อไหร่นะครับ เมื่อลังสีเห็ดแนวสดฮ้อนๆนะพี่น้อง ฮ้อนๆถ้ามีต่างกองเลยก็เย็นพอดี ลูกเราเสียงดังครับ มันทุกเม็ด เบิร์ดครับมันนี่เบิร์ด
น้ำจิ้มเค็ม น้ำจิ้มเค็ม
จิ้มนัวมาก มันมากเลยนะครับ มันหนี เขาบอกกินน้ำเผานะครับน้ำ บอกกินน้ำเผา เราจะจิ้มไม่เยอะนะครับ จิ้มสูตรเด็ดนะครับเนาะ รสชาติ เปล่ากินพี่หน่อยไปหน้า เอาไปยำหนูอีก ฮะ ใส่หนูให้เบิดเลย มานี่ตัวหนึ่ง วันที่เก้าสั่งอีกสองตัวครับ ผัดเผ็ดเนาะ ไม่ออมดีให้เนาะ เพื่อจะกินยังกับคอมเมนต์ไต่มาเลยครับไม่คอมเมนต์มา สั่งไว้แล้ว เฮีย ดูดนิ้ว กัดบอก ดูดออกมาปาก อืมเนี่ย เจ้านัว เจ้านัวครับ แม่ใช่ไหม ฝากผลงานยังไงครับเมียย่ำครับเดี๋ยวเพิ่นมาหาว่าบ่กินให้นะครับเนาะ เพิ่นย่ำผมมา ย่างหนูพอดี นี่ครับพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ อืม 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 ว่าเป็นหลี่กิน โอเคครับมันนี่ก็ เรียบร้อยพี่น้อง ฉันหมด อิ่มแล้วนะครับเนาะ มักกะกดไลค์ถือใจกดแชร์ให้ ประสงค์ริมโขงนะครับเด้อกินไปคุยไปพี่น้อง กะมื้อนี้กะคงสิแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ